สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลกันนะครับ จากบันทึกการลงพื้นที่จันทบุรีของท่านนายก เพื่อติดตามสถานการณ์ผลไม้ไทย โดยเฉพาะเอ่อทุเรียนมังคุด เราจะมาดูกันว่ามีความท้าทายอะไรบ้าง แล้วก็แนวทางแก้ไขเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ เริ่มกันที่ภาพรวมก่อนเลยนะคะ จันทบุรีนี่ถือเป็นหัวใจหลักเลย ของการผลิตผลไม้ส่งออก โดยเฉพาะทุเรียนนี่เอ่อเกือบ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ส่งไปจีน สร้างรายได้เยอะมาก
ครับผม แต่ว่าเบื้องหลังความสำเร็จนี่ มันก็มีความท้าทายซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องคุณภาพ
คุณภาพนี่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่สุดเลยหรือเปล่าครับ ทั้งทุเรียนอ่อนที่กระทบชื่อเสียงไปเยอะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีการปนเปื้อนสารต้องห้ามอย่างสารเอ่อ บี วาย วาย ทู ที่เคยเจอนะคะ จากการจุ่มเร่งสีในอดีต
ครับ ซึ่งเรื่องนี้จีนเขาก็เคยตรวจเข้มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ผ่อนปลนลงแล้ว เหลือสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะน้อยกว่านั้น ตามเครดิตผู้ส่งออกที่ดีๆ นะคะ
อืมฮึ
แต่ถึงยังไงการรักษามาตรฐานคุณภาพให้มันสม่ำเสมอเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่เอ่อประมาทไม่ได้เลยค่ะสำคัญมากๆ เพื่อความเชื่อมั่นระยะยาว
ครับผม แล้วเรื่องโลจิสติกส์ล่ะครับ ได้ยินว่ายังเป็นคอขวดอยู่ การขนส่งไปจีนยังใช้เวลานาน
ก็ยังเป็นปัญหาค่ะ แม้จะดีขึ้นจากเดิมนะคะ ที่เคยแบบโอ้โหนานกว่า สิบสี่ วัน
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยการส่งผ่านด่านชายแดนอย่างหยุนยี่กวาน โมฮานก็ยังใช้เวลาเอ่อประมาณ แปดถึงสิบสอง วัน
แปดถึงสิบสอง วันก็ยังนานไปสำหรับผลไม้สดเนาะครับ
นานมากค่ะทำให้เกิดความเสียหายได้ง่าย กระทบทั้งปริมาณแล้วก็ราคาที่เกษตรกรควรจะได้ด้วยค่ะ
ฟังดูเป็นปัญหาที่มันเกี่ยวเนื่องกันไปหมดเลยนะครับ นอกจากทุเรียนแล้วเอ่อมังคุดก็มีประเด็นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มังคุดนี่เจอปัญหาเรื่องราคาผันผวนมากๆ
อ๋อ
บางช่วงราคาหน้าสวนนี่ตกฮวบเลย แต่ว่าราคาปลายทางกลับไม่ค่อยลดตามเท่าไหร่
ครับ แล้วเกษตรกรเขาว่ายังไงบ้างครับ
เกษตรกรก็เลยเรียกร้องให้พวกลงหรือจุดรับซื้อนะคะ ติดป้ายแสดงราคาให้ชัดเจนไปเลย แล้วก็อยากให้มีกลไกตรวจสอบราคาให้มันเป็นธรรมมากขึ้นด้วยค่ะ
อือหือ
แล้วก็ยังมีปัญหาคุณภาพมังคุดช่วงหน้าฝนอีก อย่างเนื้อแก้ว ยางไหล พวกนี้ก็ส่งออกไม่ได้เลยค่ะ
ครับ พอมีปัญหาแบบนี้ทางฝั่งเกษตรกรผู้ประกอบการ เขามีข้อเสนอทางออกอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
มีหลายข้อเสนอเลยค่ะ อย่างแรกก็คืออยากให้มีกฎหมายควบคุมคุณภาพทุเรียนที่มันชัดเจน แล้วก็บังคับใช้จริง ๆ จัง
ครับ หมายถึงตัวมาตรฐานมกศ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ที่คุมเรื่องความสุกอ่อนใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ ตัวนั้นเลย แล้วก็อีกเรื่องคือการทำให้มาตรฐาน GAP หรือ Good Agricultural Practice นะคะ เป็นภาคบังคับไปเลย ไม่ใช่แค่สมัครใจเหมือนตอนนี้
อ๋อ เพื่อยกระดับคุณภาพทั้งระบบไปเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
นอกจากเรื่องมาตรฐานแล้ว มีข้อเสนอเรื่องการสนับสนุนอื่น ๆ อีกไหมครับ
มีค่ะ โดยเฉพาะการสนับสนุนผู้ส่งออกเรื่องเงินทุนหมุนเวียน เพราะธุรกิจนี้ใช้เงินทุนค่อนข้างสูง
ครับผม
แล้วก็อยากให้ภาครัฐอำนวยความสะดวกให้นักลงทุนต่างชาติด้วย เพื่อให้เรายังแข่งขันได้ โดยเฉพาะกับเอ่ออย่างเวียดนามนี่เขาก็พัฒนาเร็วมาก
แล้วก็มีไอเดียเรื่อง Soft Power ด้วยใช่ไหมครับ ให้คนดังช่วยโปรโมท
ใช่ค่ะ ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่เสนอเข้ามา
น่าสนใจครับ นอกจากเรื่องผลไม้โดยตรงแล้ว ปัญหาอื่นในพื้นที่ที่กระทบเกษตรกรโดยตรงเลยมีอะไรอีกบ้างครับ
หลักๆ เลยก็คือการขาดแคลนแรงงานภาคเกษตร อันนี้เป็นปัญหาเรื้อรังมานานแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องที่ดูเหมือนจะรุนแรงขึ้น คือปัญหาช้างป่าค่ะ สร้างความเสียหายให้พืชผลเยอะมากในหลายพื้นที่ของ Chanthaburi
โอ้โห มีทั้งเรื่องตลาด เรื่องคุณภาพ และยังมีเรื่องช้างป่าอีก แล้วทางภาครัฐเขาตอบสนองต่อปัญหาเหล่านี้ยังไงบ้างครับ เท่าที่ทราบ
ก็มีการดำเนินการหลายด้านนะคะ อย่างเรื่องด่านชายแดนก็มีการเจรจากับทางจีนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ มีการตั้งคณะทำงานร่วมกัน แล้วก็มีการส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาหรือ อาร์ แอนด์ ดี เพื่อปรับปรุงพันธุ์พืชแล้วก็กระบวนการผลิตให้ดีขึ้นค่ะ
อือหือ แล้วโอกาสใหม่ๆ อย่างเรื่องเสาวรสที่มีข่าว เอ็ม โอ ยู กับจีน อันนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้างครับ
อ๋อค่ะ เรื่องเสาวรสพันธุ์ฮันนี่โกลเด้นที่มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ไปแล้วเนี่ย ก็ยังต้องการการพัฒนาสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับบ้านเรานะคะ แล้วก็การส่งเสริมการปลูกอย่างจริงจัง ก็อาจจะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ได้ในอนาคต
ครับ ในระยะสั้นนี่มีมาตรการช่วยเหลือเฉพาะหน้าอื่น ๆ อีกไหมครับที่ออกมา
ก็มีการสั่งการให้หน่วยงานรัฐแล้วก็เอกชน ช่วยกันรับซื้อผลผลิตช่วงที่มันล้นตลาดออกมาเพื่อพยุงราคา
ครับผม
แล้วก็รับปากว่าจะดูแลเรื่องกฎหมายควบคุมคุณภาพต่างๆ การแก้ปัญหาแรงงานข้ามแดนตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างมาตรา หกสิบสี่
ครับ
รวมถึงปัญหาช้างป่าด้วย แล้วก็รับว่าจะพิจารณาเรื่องงบประมาณสนับสนุนสหกรณ์ในพื้นที่ เพื่อสร้างพวกโครงสร้างพื้นฐานอย่างลานประมูล หรืออาคารคัดบรรจุค่ะ
เหมือนจะมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วยใช่ไหมครับ เรื่องโดรน
ใช่ค่ะ มีการสาธิตการใช้โดรนเพื่อการเกษตรสำหรับพ่นสารเคมีหรือปุ๋ย ซึ่งอันเนี้ยก็จะช่วยลดต้นทุนค่าแรง แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องขาดแคลนแรงงานได้ด้วยค่ะ ก็เป็นอีกแนวทางที่น่าสนใจค่ะ
ครับ ฟังดูแล้วสถานการณ์ก็มีความพยายามแก้ไขในหลาย ๆ จุดเลยนะครับ
ค่ะ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็เป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนนะคะ แต่ว่าโจทย์ใหญ่จริง ๆ ในระยะยาวเลยก็คือทำยังไงให้ผลไม้ไทยเราเนี่ยรักษาคุณภาพแล้วก็ความสามารถในการแข่งขันเอาไว้ได้ ท่ามกลางสภาพอากาศที่มันแปรปรวน การแข่งขันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ความต้องการของผู้บริโภคก็เปลี่ยนไป การจะสร้างความยั่งยืนได้จริง ๆ มันต้องอาศัยความร่วมมือ การปรับตัวแล้วก็เอ่อนวัตกรรมที่ไม่หยุดนิ่งค่ะ
ซึ่งนั่นก็เป็นคำถามสำคัญทิ้งท้ายให้เราคิดต่อกันนะครับ ว่านอกจากการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแล้วเนี่ย เรามีวิสัยทัศน์ มีแผนระยะยาวที่มันแข็งแกร่งพอแล้วหรือยัง ที่จะทำให้ผลไม้ไทยยังคงเป็นที่ต้องการของตลาดโลกต่อไปได้ และก็พร้อมกับสร้างความเป็นธรรมให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ผลิตอย่างแท้จริงด้วยนะครับ